สวัสดีครับ คลิปนี้เรามารีวิว Valor Pass ที่ สี่สิบเก้า กัน
ซีซั่นนี้ก็มาแปลกนิดนึงไม่มีการซื้อล่วงหน้านะครับ วันนี้วันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกเจ็ด ก็ราคาเท่าเดิม ถ้า ห้าร้อยสี่สิบเก้า คูปองก็จะได้ คะแนน Valor Pass เพิ่มทำให้เราอัพเลเวลขึ้นมาประมาณ สี่สิบ เลเวล โอเคผมจะซื้อ ห้าร้อยสี่สิบเก้า คูปองนะครับ โอเคได้มา ห้าสิบเอ็ด เลเวลแล้ว รวมกับกล่อง Valor Pass ที่เราซื้อจากซีซั่นก่อนด้วยนะ อันนี้ปิดไปก่อนเราซื้อไปแล้ว นี่ได้มาเลเวล ห้าสิบเอ็ด ใน Valor Pass มันเต็มเลเวล เก้าสิบ นะครับ ก็ไล่ๆไปดูก่อน ผมจะกดรับทั้งหมดด้านล่าง แล้วมันจะเด้งขึ้นมาว่าจะได้อะไรบ้าง แล้วค่อยมารีวิวถึงเลเวล เก้าสิบ กันอีกทีหนึ่ง น่าจะได้ยุ้ยกับ ต้นไม้เช่านะ โอเคปะ
You're fighting a losing battle.
นี่ได้แล้ว ยู เอ สกินถาวร อันนี้
You're like an open book.
สีหรือเปล่า ชิ้นส่วน ชิ้นส่วน ใหม่ก็คือสีนั่นแหละ ติมี่ <coughs> ติมี่เวลหนึ่งไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ผมจะไม่รีวิวติมี่แล้วกัน จะรีวิวยุ้ยครับ ต้นไม้ แล้วก็มีอย่างอื่นนิดหน่อย อันแรกยุ้ยได้แล้ว ชิ้นส่วนสีติมี่ได้แล้ว นี่ก็พวกเอฟเฟกต์ มันจะให้เช่า สามสิบ วันก่อนนะ ถ้าถาวรต้องไปหมุนกงล้ออีกทีหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็น skin เดี๋ยวกดปิดไปก่อน นี่ไง มีมาจ้าไม่มีพอดี รับเลย
All I want is revenge.
มาจ้าตอนนี้คือโหดมาก ส่วนพวกนี้ก็เลือกเหรียญตำนาน Valor Pass ไป มันไปแลก skin อีกทีหนึ่ง skin พวกนี้ limited แบบไม่มีเอฟเฟกต์ ไอ้พวกนี้ก็มีหมดแล้วแหละ ใครซื้อ Valor Pass มามีหมดแล้วแหละ ไอ้พวกนี้ก็เป็นฮีโร่ที่จะเกี่ยวเนื่องกับ Valor Pass นะ มีหมดแล้วฮีโร่อะ กดเปิดเปิดไปพวกนี้ไม่ค่อยมีอะไรดี โอเค เรามาดูตรงรางวัล วี พี ด้านซ้ายมือกลางๆกัน น่าจะนี่ไง มีกรอบโปรไฟล์อยู่ในนี้ เลเวลถึง สี่สิบ ก็คือซื้อล่วงหน้าได้แน่นอน ห้าร้อยสี่สิบเก้า คูปอง มันจะอัพให้เลเวลให้เราถึง สี่สิบ นะ กดรับไปทีละอย่างละกัน แล้วก็กรอบโปรไฟล์ เดี๋ยวเราไปดูเต็มๆกันอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ชิ้นส่วน สี
You're like an open book.
มีสามสีนะ ถ้าเป็นเอฟเฟกต์สีของ skin Valor Pass อะ ไอ้นี่ก็รับไอเทม โอ้ มีของเล่นใหม่ เช่า skin ultimate อันนี้เหรียญตำนาน Valor Pass ไปแลก skin ไม่มีอะไรใหม่เลย อันนี้ภารกิจ Valor Pass ทำรายวันกับรายสัปดาห์ไปเก็บคะแนนแหละ เนี่ยพอเลเวลเก้าสิบก็มาหมุนกองล้ออันนี้ก็จะได้ skin อีกทีหนึ่ง คือต้องเก็บ Valor Pass ทุกวันนะ ใครที่จะเลเวลเก้าสิบแล้วก็มาหมุนเอา skin อ่ะ มันก็จะได้พวกเอฟเฟกต์ถาวรแล้วก็ skin ถาวรใหม่ๆ โอเค มาดูกรอบโปรไฟล์ซีซั่นนี้กัน ได้กรอบถาวรแล้ว Frosty นะ แนวหิมะ โอเค มาต่อก่อนไปดูรีวิวเอฟเฟกต์ยุ้ยกับต้นไม้เรามาดูถึง เก้าสิบ กันดูเอาแบบ เร็วๆดูแบบหลักๆนะว่าจะได้อะไร ไอ้พวกแรกได้หมดแล้ว อันนี้เอฟเฟกต์ถามว่าเอ้ยเออเอฟเฟกต์ นี่ต้นไม้เราต้องไปเปิดมันได้เช่ามาเราต้องไปเก็บเลเวล Valor Pass ให้ได้ อันนี้อะไรซาต้าเหรอ น่าจะใช่นะ กรอบไอ้รูปโปรไฟล์ แล้วก็อีโมจิ แล้วก็ รูปโปรไฟล์ ยู เอ ถาวรต้องเลเวลเก้าสิบถึงจะได้รูปโปรไฟล์ ยู เอ ถาวร
The way of a ruler is a lonely one.
โอเคมาดู เอฟเฟกต์ยุ้ยกัน ในเกมจริงว่าสวยแค่ไหนเห็นว่าสวยนะเขาโปรโมทอยู่โอเคไปดูกัน วาร์ปไม่มีอันนี้เป็นเอฟเฟกต์ Valor Pass ซีซั่นก่อน วาร์ปตัวมันเองไม่มี ตีธรรมดาท่าหนึ่ง สวยไหม ถือว่าสวยแหละ
I was born to rule.
นี่เจอสี่ใบพัดน้ำแข็งเข้าไปห
This is my destiny and my burden.
นาวตายแน่นอน เดี๋ยวลองสี่ใบพัดน้ำแข็ง
Bone shard!
Yue นี่มีทั้ง skin ไฟแล้วก็น้ำแข็งเลยนะ รับก่อนไฟไฟก็สวยนะ ที่เป็น skin ไฟแดงๆมันดูแรงดี
Deadly precision!
แล้วแต่คนชอบ เฮ้ย
Oh.
นี่โดน ท่ายาก
I command you to forget what just happened.
มันไม่ตาย ว่ะ โอ้ กว่าจะตาย
First blood! Your blood has tainted Liu Yao.
ใช้ท่า ulti เข้าออกได้นะ ท่า ulti ก็สวยอยู่ เป็นน้ำแข็งเหมือนกัน
Bone shard! Fan blade! Dodging is futile! Uh-huh. Just as I expected. Iron Storm! You're not worthy.
โอเค ไปดู skin Y'bneth ต้นไม้กัน skin Y'bneth เราจะได้เช่าก่อน เจ็ด วัน ส่วนถาวรต้องไปเก็บเลเวล
การเติบใหญ่ใช้เวลาหลายทศวรรษ
ใน Valor Pass ต่อนะครับ
พอๆกับเวลาที่ใช้ในการเข้าใจตนเอง
มือยาวมาก อันหนึ่ง
ค่อยๆเรียนรู้ไป
ท่าสอง
ไม่ว่าจะก้าวเล็กหรือก้าว
แล้วก็ท่าอันติเมต
เจ้า
ตบ
ล้ำเส้นเกินไปแล้ว
โอ้โอ้จะตายแล้วจะตายแล้วเราจะตายแล้ว ถ้าเป็นตัวแบบ ที่แบบมี ต้นไม้มันดูไม่ค่อยสวย ผมว่ายุ้ยสวยกว่านะ ต้นไม้มันใส่เอฟเฟกต์เยอะอะไรไม่ค่อยได้มั้งผมว่านะ แต่เลเวลต้นไม้สูงกว่า แต่ไงก็ได้ทั้งคู่อยู่ดี ถ้าเราเก็บเลเวล Valor Pass แป๊บเดียวก็ได้แล้ว
จำไว้
ได้ถาวรนะนะ
เป็นบทเรียน
ตอนนี้มันยังเป็นเช่าอยู่ นี่
น้ำยอกต้องเอาน้ำบ่ง นี่แหละวิถีของธรรมชาติ
ส่วน skin ตีมี่ผมจะไม่รีวิวแล้วกัน มันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นเลเวลหนึ่งใน Valor Pass กลับมาดูที่คลังแป๊บเหมือนจะมีอะไรตกหล่น อันนี้เป็น ผลงาน Valor Pass บวกให้เรา โอ้ บวกแค่หนึ่ง เห็นมีของเล่นใหม่นี่ไง skin เช่า ultimate กดใช้ดูสิอะไรเนี่ย บัตเตอร์ไฟนึกว่าจะมีให้เลือก เป็น skin เช่านะ เหมือนหลอกให้เราเล่นแล้วก็
My whispers echo on the still ocean surface.
ค่อยซื้ออีกทีหนึ่ง วาร์ปสามสิบวันก็ใช้ไปก่อน ซื้อล่วงหน้าก่อนเท่ก่อน ไม่ใช่ซื้อล่วงหน้าสิ ซื้อแพงก่อนเท่ก่อน อันนี้วิ่ง โอเคครับ ท้ายคลิปนี้ก็ใครมีคำถามสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ถ้าตอบมาได้ก็จะพยายามหา คำตอบมาให้นะครับ โอเค สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย